เรือดำน้ำไทเดนนั้นมันเป็นเรือดำน้ำที่เป็นชั้นแนวหน้าของกองทัพเรืออังกฤษนะครับเรือดำน้ำลำนี้มันสามารถบรรจุขีปนาวุธข้ามทวีปได้มากถึง 16 ลูกด้วยกันครับคือในแต่ละลูกมันสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้มากถึง 8 ลูก มันก็เกิดท่ามกลางกระแสโลกครับในฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เริ่มที่จะ ออกตัวกันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางด้านสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนนั่นคือรัสเซีย แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางก็คือในแถบของทะเลแดง หรือแม้แต่ที่อิสราเอลกับกาซารวมถึงเกาหลีเหนือณขณะนี้ครับพวกเขาเนี่ยก็ยังคง ทดสอบคลังแสงนิวเคลียร์อยู่ล่ำไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามนะครับที่เขาเรียกว่าฝ่ายอักษะเนี่ยรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ครับกำลังที่จะออกฤทธิ์ออกเดช สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารครับข่าวนี้ก็จะมาจากในฝั่งของประเทศอังกฤษ อังกฤษได้มีการส่งเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ลำหนึ่งก็จะเป็นชั้น แวนการ์ดเรือดำน้ำลำนี้ซึ่งมองว่ามันเป็นเรือดำน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอังกฤษครับก็ได้มีการถูกต่อออกมาจำนวนถึง4ลำด้วยกัน ทีนี้เรือดำน้ำที่อังกฤษนั้นมีการส่งไปเพื่อทำการทดสอบ นั่นก็คือการทดสอบการป้องปรามทางด้านยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์ เรือดำน้ำลำนี้นะครับก็มีมูลค่ากว่า 3,000 ล้านปอนด์ครับ ได้ทำการถูกส่งเข้าไปยังในเขตของมหาสมุทรต่อจากนั้นครับเรือดำน้ำลำนี้จึงได้ทำการยิงขีปนาวุธไทรเดนต์รุ่นที่ 2 แต่ก็มีรายงานตามมาว่าการยิงขีปนาวุธไทรเดนต์ดังกล่าวนั้นมันเกิดความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงครับเพราะว่ามันตกลงสู่มหาสมุทรไม่ได้ตกสู่เป้าหมายที่มีการคาดการณ์เอาไว้ ทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมอังกฤษนะครับได้มีการออกมายืนยันความผิดพลาด ในระหว่างการซ้อมรบ ในขณะนั้นครับก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษก็เข้าไปชมการปล่อย การยิงขีปนาวุธแบบไทเดน2ด้วยครับ คือเขาได้มีการออกมากล่าวว่าตัวขีปนาวุธไทเดนนั้นมันมีการยิงออกมาจากเรือดำน้ำได้อย่างสำเร็จแต่ปัญหาก็คือว่า เครื่องยนต์ท่อนแรกครับไม่สามารถที่จะสตาร์ทตัวเองได้ ในขณะที่ขีปนาวุธที่มีน้ำหนักกว่า 58 ตันมันก็ต้อง ล่วงลงสู่มหาสมุทรแล้วก็จมลงไป เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็มีคนในกองทัพเนี่ยนะฮะได้มีการคาบข่าวแล้วก็ไปบอกกับสำนักข่าวตะวันตก สำนักข่าวตะวันตกก็เลยต้องมีการเข้ามาเล่นข่าวโดยเฉพาะสื่ออังกฤษนะครับ รู้สึกว่าในช่วงนี้ครับกำลังบทขยี้เรื่องของกองทัพน่าดูเลยฮะ ก็มีการขยี้หลังจากที่เรือควีนอลิซาเบธนะครับที่กำลังบอกว่ามันมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบขับเคลื่อน จนทำให้เรือลำนี้นะครับก็จะต้อง ทำการซ่อมแซมต่อ ซึ่งมันก็เกิดความผิดพลาดบ่อยครั้งครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ขอที่จะพูดอะไรต่อมากมาย เพราะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมันจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ และพวกเขาก็ยังคงมีความเชื่อมั่นได้ว่า การป้องปรามด้วยนิวเคลียร์ทางทะเล มันจะมีผลอย่างต่อเนื่อง และมันก็ยังคงมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพต่อไปครับ แต่ว่าทีนี้การปล่อยขีปนาวุธไทรเดนต์นั้นเรียกว่ามันล้มเหลว2ครั้งติดต่อกันแล้วครับ คือครั้งแรกนะครับได้ทำการไปทดสอบเมื่อประมาณปี 2559 แต่ว่าในช่วงเวลานั้นครับได้มีการส่งเรือดำน้ำที่มีชื่อว่า HMS Vanguard ก็ทำการยิงผิดพลาดครับ จนทำให้ฝ่ายการเมืองของอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะพรรคแรงงานเนี่ยก็ได้มีการมาเรียกร้องว่ามันควรจะมีการรับรองประสิทธิภาพของเครื่องมือในการป้องปรามนิวเคลียร์ของอังกฤษครับ หลังจากที่การทดสอบดังกล่าวเนี่ยมันก็ล้มเหลวมาถึง2ครั้งแล้วครับ การทดสอบสำหรับเรือดำน้ำลำนี้นะครับ ก็มีการทำการฝึกนอกชายฝั่งฟลอริดาครับ ตั้งแต่วันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา แต่มันก็ได้มีการถูกเปิดเผยเป็นข่าวในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ครับ โดยที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษในช่วงวันนั้นก็คือนายแกรนแชป เขาเองก็อยู่บนเรือลำนี้นะครับในเวลาที่มันเกิดเหตุ ขีปนาวุธไทรเดนต์จริงๆแล้วครับมันสามารถที่จะเดินทางได้ในระยะ 3,500 ไมล์ตามที่มีการวางแผนการฝึกเอาไว้ ก่อนที่มันจะต้องตกลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก มันจะต้องเดินทางระหว่างแอฟริกาตะวันตกและบราซิล แต่กลับกลายเป็นว่าตัวขีปนาวุธเนี่ยนะครับ มันกลับมาตกใกล้กับข้างเรือดำน้ำแทน รายงานที่มาจากสื่ออังกฤษเขาก็บอกว่าขีปนาวุธไทรเดนต์เนี่ยนะครับ มันขับเคลื่อนออกมาจากตัวเรือดำน้ำโดยการใช้อัดก๊าซแรงดันสูง แต่ปัญหาก็คือว่าเครื่องยนต์ตัวแรกครับมันไม่มีการสตาร์ทตัวเองขึ้นมา มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ตัวขีปนาวุธนั้นก็ลอยอยู่บนอากาศประมาณสัก 44 ฟุตนะครับ ก่อนที่มันจะตกลงใกล้เคียงกับเรือดำน้ำ กระทรวงกลาโหมอังกฤษได้มีการมายืนยันความผิดพลาดนะครับ ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติในระหว่างการซ้อมรบ โดยเฉพาะเครื่องมือในการป้องปรามภัยของนิวเคลียร์ แต่เขาก็ยังคงมองว่ามันก็ยังคงมีประสิทธิภาพอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความล้มเหลวอยู่บ้าง แต่ก็มีการสั่งการให้สืบสวนสาเหตุดังกล่าวของความล้มเหลวไปแล้วนะครับ ขีปนาวุธตัวนี้นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าระยะยิงสูงสุดของมันเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 12,000 กิโลเมตร หากว่ามันมีการยิงออกมาจากลอนดอนนะครับ มันสามารถวกไปที่อินโดนีเซียหรือที่ฮาวายได้ ส่วนเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ SMS Vanguard นั้นก็ถือว่าเป็น1ใน4ครับของเรือดำน้ำชั้นนี้ ก็ได้มีการถูกส่งเข้าไปลาดตระเวนทางทะเลครับครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณปี 1994 แล้วก็ยังคงดำเนินการลาดตระเวนทางทะเลอย่างต่อเนื่องครับ คือในปัจจุบันนี้ครับเรือน้ำรุ่นนี้มันมีการติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์รุ่น Trident 2 D5 ที่สร้างโดยอเมริกา เพื่อใช้ป้องปรามภัยของนิวเคลียร์ในทางยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธ Trident นั้นมันสามารถยิงเป้าหมายที่ห่างไกลถึง 4,000 ไมล์ แล้วก็มีความเร็วสูงสุดในระหว่างการเดินทางก็คือ 13,000 ไมล์ต่อชั่วโมง พวกมันมีความยาว 13 เมตร แล้วก็หนักถึง 58,500 กิโลกรัม เรือดำน้ำ Trident นั้นมันเป็นเรือดำน้ำที่เป็นชั้นแนวหน้าของกองทัพเรืออังกฤษนะครับ เรือดำน้ำลำนี้มันสามารถบรรจุขีปนาวุธข้ามทวีปได้มากถึง 16 ลูกด้วยกันครับ คือในแต่ละลูกมันสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้มากถึง 8 ลูก และก็มีกำหนดการว่าเรือดำน้ำรุ่นนี้นะครับมันจะต้องถูกทดแทนด้วยเรือดำน้ำใหม่ครับ ก็คือชั้น Dreadnought ในช่วงประมาณสักปี 2030 และการทดสอบที่มันผิดพลาดครั้งนี้นะครับ มันก็เกิดท่ามกลางกระแสโลกครับ ในฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เริ่มที่จะออกตัวกันมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางด้านสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน นั่นคือรัสเซีย แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางก็คือในแถบของทะเลแดง หรือแม้แต่ที่อิสราเอลกับกาซารวมถึงเกาหลีเหนือณขณะนี้ครับ พวกเขาเนี่ยก็ยังคงทดสอบคลังแสงนิวเคลียร์อยู่ล่ำไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามนะครับที่เขาเรียกว่าฝ่ายอักษะเนี่ยรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ครับกำลังที่จะออกฤทธิ์ออกเดช